สวัสดีครับวันนี้ผมมาไหว้แปะโรงสีนะครับ ก็ถ้าเกิดใครที่เข้าไปที่วัดตรงวัดศาลเจ้าแล้วที่จอดรถไม่มีก็มาตรงนี้ได้นะ นี่จำไว้บ้านสีเขียวเนี่ย นี่จ่ายตรงนี้นะนี่ มาจอดตรงนี้ได้นะ
เอาจริงๆทำงานค้าขายอะไรติดเขาดีหมด
เท่าไหร่ นี่จอดตรงนี้ได้ครับ20 บาท
เออมาเลย
นี่ป้าเขากระติกใส่ตังค์กันด้วย
ไอ้นี่ผัดไทยเลี้ยงฟรีเข้าไปกินได้เลย
อ๋อขอบคุณครับเดี๋ยวไว้ตอนขากลับครับ
อาจารย์ใจจ้ะ
จะหมดแล้วครับ
ไม่รู้เหมือนกันฉันก็นั่งนี่ฉันเมื่อยฉันเลย
อ๋อโอเควันนี้ ผัดไทยก็เลี้ยงฟรีนะครับ
เอาว่าแดงออกได้ไหม
โอ้ อ๋อรถเขานี่นะ ป้าแกบอกให้มากินผัดไทย ผัดไทยเลี้ยงฟรีนะครับเดี๋ยวค่อยกินนะเดี๋ยวค่อยกิน โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้ แปะโรงสีนะครับที่นี่ วัดศาลเจ้านะ แล้วก็ศาลแปะโรงสีนะครับรับฝากรถหมดเลยนะเนี่ย มีป้ายรับฝากรถกันทั้งนั้นนะครับ นะแสดงว่าคนมาเยอะมาก นะคันละ20 บาทก็โอ้โหวันหนึ่ง100 คันก็ได้หลายแล้วนะปล่อยที่ว่างไว้ เฉยๆเนี่ยรับฝากรถนะครับ นะ เราเดินมาผ่านกำแพงม่วงนี้มานะครับ แล้วเราก็จะมาเข้าตรงนี้มันจะไปทะลุออกตรงแถววัดศาลเจ้าพอดีนะครับ นี่ตรงตลาดน้ำด้วยนะ นี่เห็นไหม ดู โอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่หน้าวัดแล้วกัน ตอนนี้ผมก็เดินมาถึงทางแยกที่เป็นตลาดครับ วัดศาลเจ้านะโหดู เต็มเลยนี่อยู่ในวัดนะครับ เราต้องเดินไปทางนี้มั้ง เออใช่ใช่ใช่ ทางนี้มั้ง โอ้โหรถแน่นนะครับ อ๋อต้องไปทางนู้นนี่ต้องออกไปทางนู้นต้องเดิน คนเยอะนะวันนี้ครับ ก็ นี่ครับ คนก็มาทำบุญวันแม่กันวันนี้นะครับ วัดศาลเจ้า นี่ขายดอกไม้ที่เป็นมะลิ มีหมด ลอตเตอรี่ โอ้มีทุกอย่างนะครับที่นี่ มา เอาไปไหว้แปะก่อนดีกว่า นี่ต้นไม้แคะต้นไม้จิ๋วกำลังฮิตนะ เป็น ก็คนเยอะมีแมสมีอะไรขายมีลอตเตอรี่นะ โอ้มีแม้กระทั่งอะโวคาโดนะครับ อะโวคาโดขายสตอโอ้มีทุกอย่าง เราจะผ่านศาล แปะก่อนนะฮะ <coughs> นี่ครับโห คนเยอะนะครับดู นี่ครับ นี่เป็นร้านที่ จำหน่าย วัตถุมงคลนะของแปะนะครับ นี่แต่ผมจะซื้อร้านนี้ประจำนะ ร้านนี้ นี่ผมจะซื้อร้านนี้ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะเอาอะไรวันนี้ นี่ครับร้านที่อยู่ติดกับศาลเจ้าเลยอยู่ติดกับศาลแปะเลยนะร้านนี้ ผมจะซื้อร้านนี้ประจำโอเคเดี๋ยวผมเลือกไปสี่แล้ว ซื้อไปสี่แล้ว เดี๋ยวจะเอาอีกนะแล้วนี้เท่าไหร่นี้อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
อันนั้น80 บาทครับ
ก็เหมือนกันนะเอาลูกใหญ่ด้วย แล้วเนี่ยอันนี้เท่าไหร่เนี่ย
250ครับ มันไปตั้งได้เลย
อันนี้ไป นี่อีกอ่ะ ซื้อไปบาร์แล้วเนี่ยดู โอเคนะเดี๋ยวขอซื้อบาทนะครับนี่เป็นกองเลย นี่ครับ ต้องมาซื้อร้านนี้นะข้างๆ ศาลเจ้าแปะเลยนะนี่ร้านนี้ผมซื้อประจำ ดูเลยซื้อเป็นกำเลย จ่ายแล้วครับ
แล้วแถมสติ๊กเกอร์แปะรถยัง
แต่
เนาะ
อ๋อนี่เลย อ๋อโอเคโอเคโอเค ครับ
บทสวดมีไหม เอาไปให้เขา
นี่ครับ เราได้มาขนาดนี้ ก็เยอะแล้วเดี๋ยวจะเข้าไปไหว้ข้างใน ของไหว้ต้องไปซื้อตรงนู้นนะมั้ง โอเคนะเดี๋ยวผมจะพาไปไหว้แปะไป ไหว้ แปะนะครับ นี่ อยู่ตรงนี้นะครับ
มือซ้ายนะครับขออนุญาตสแกนฝ่ามือนะครับมือซ้าย
ต้องสแกนฝ่ามือนะครับ นี่ครับ โอ้ถ้าไฮเทคนะสแกนฝ่ามือ มือนะครับ เนี่ยสแกนฝ่ามือนะครับ แล้วเข้ามา แปะแล้วแปะติ๊กเกอร์ครับเข้ามานี่เขา นี่ครับ ต้องนั่ง เดี๋ยวนั่งกับฉันนะนั่งกับฉันเนี่ย นี่ครับเขาจะนั่งเขาจะให้นั่งอย่างนี้นะครับ จะไม่มีการจุดธูปไม่มีอะไรครับนะครับเดี๋ยวนี้ นี่เขาก็เดินออกตรงนู้นนะครับ ก็เป็นการจัดการดีนะครับเป็นระยะห่างเว้นระยะห่างนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอสักการะแปะก่อนนะ นี่ไง นี่ไงนะโมตัสสะ จากนั้นเสร็จแล้วผมก็จะเดิน นะผมก็จะเดินออกตรงนี้ นะครับ ก็เดินออกตรงนี้ ครับ เราก็จะ นะตรงนี้
ครับยิ้มรับทรัพย์นะครับ
นี่
ใกล้จะหมดแล้วนะครับไวนะครับ
เราแจกผ้ายันนะครับ
รับทรัพย์จะหมดนะครับ
นี่
พยานจะหมดแล้วเนี่ย พยานก็จะหมด
นี่ครับดู
แค่เนี้ย
แต่เก็บว่า เดี๋ยวทำบุญก่อนนะ
ไปมาอันเดียว
เดี๋ยวหยิบมาอีกใบก็เดี๋ยวทำบุญก่อน ทำบุญเนี่ยกงนะครับ ทำบุญ โอเคนะครับ นี่ครับ ก็แจกพยานจะหมดแล้วนะครับตอนนี้ นี่เราอยู่ที่ศาลเจ้าแปะโรงสีของกงนะฮะ อีกแป๊บหนึ่งครับ เซียนแป๊ะเซียนแป๊ะ คนเยอะมากนะวันนี้ เดี๋ยว ถ่ายรูปด้านหน้าเซียนแป๊ะไปก่อน เข้าไปตัดแล้วกัน นี่นะครับถ่ายเซียนแป๊ะนั้นอยู่นี่นะครับ ไป โอเคนะครับเดี๋ยวผมพาไป ศาลเจ้าปูนเถากงปูนเถาม่าเลย โอ้โหแต่คนเยอะว่ะคน เดี๋ยวเดินมา เดี๋ยวไปเอาของก่อนเดี๋ยวเขาจะมาเอาก็ได้ เราไปศาลเจ้านู่นเอานี้ใส่ไปในนี้ก่อนด้วย โอเค เดี๋ยวผมจะเข้าไปเช่าวัตถุมงคล
นี่มานี่ลูก
นะ ผมจะ เข้าไปไหว้วัตถุมงคลนี่จะมีพี่คนนี้ก็อธิบายอยู่
เข้าไปเลยครับไม่ต้องต่อแถวเข้าไปเลยไม่ต้องต่อแถวออกมาค่อยมาต่อซ้ายการเงิน
ไปไหว้วัตถุมงคล เนี่ยพี่
ออกมาต่อซ้ายการเงินเข้าไปเลย ไปเอาเงินมาซ้ายขยันทำงานนู่นแถวนู่นลงเวงเลยไปนู่นเลย
นี่ครับ เราจะเข้าไป
เลย
นี่เขาต่อคิวก็จะรูป การงานรูปการเงินนะ แต่เราจะเข้ามาเช่าวัตถุมงคลนะเราไหว้เจ้าพ่อคุณดอกกง นี่นะครับ เยอะมากนะครับตอนนี้ผมออกมาแล้ว โอ้โหบานดู เดี๋ยวเราจะ <coughs> กลับแล้วครับเดี๋ยว นี่เป็นศาลเจ้าวัดศาลเจ้านะ มาไหว้เซียนแป๊ะแล้วก็มาไหว้เจ้าพ่อบุญเถากงนะที่อยู่ริมน้ำ นะครับ ตอนนี้ก็ มาละ คนเยอะมากนะครับ เขาจัดระเบียบดีนะครับ ทั้งคู่ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะ ไปละ เมื่อกี้เขา หมอเขาเราอยู่นี่ โอเค ครับ โอเคครับเดี๋ยวผมกลับแล้ววันนี้มาวัดศาลเจ้าแล้วครับ โอเค Masterhup ครับสวัสดี ติดตามคลิปด้วยนะครับ